พี่น้องที่เคารพครับ ช่วงนี้ก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ เราจะเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บางวันก็น้อย บางวันก็มากเกินค่ามาตรฐาน ฝุ่น พี เอ็ม นั้นทำให้เกิดการแพ้ เกิดความไม่สบาย ทำร้ายสุขภาพเรา สิ่งที่เราจะป้องกันได้ก็ช่วยกันลดมลภาวะ การลดมลภาวะนั้นคือต้องลดอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อขอให้พี่น้องนะครับได้งดนะครับในการเผานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผาเศษใบไม้ เผาขยะนะครับ เผาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่มันจะเกิดมลพิษขึ้นนะครับ ถ้าพี่น้องพวกเราช่วยกันนะครับ เป็นหูเป็นตานะครับ เราไม่เผาแล้วก็อย่าให้คนอื่นเผา พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ใช้รถยนต์นะครับ เครื่องดีเซล ก็ขอให้ได้ตรวจสภาพรถยนต์ของพวกเราด้วยนะครับว่ามีควันเกินมาตรฐานหรือไม่ และขณะเดียวกันนั้นนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็ขอฝากถึงพี่น้องได้ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ให้สวมเสื้อผ้าหนาๆเอาไว้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องของเรานะครับ ถ้าหากว่าเรารักษาสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็จะทำให้พี่น้องนั้นไม่เจ็บไม่ป่วย มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากพี่น้องพวกเราชาวศรีสะเกษกันนะครับ โดยทั่วหน้าครับ ขอบพระคุณครับ